สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ มีเหรียญนะครับ สายต่างๆนะครับเหรียญเก่าเหรียญใหม่นะครับ ทั้ง เป็น เหรียญทองแดงนะครับเหรียญโลหะ นะครับหรือ เป็นพระผงนะครับเนื้อว่าน นะ เป็นเนื้อ ดิน เนื้อกระเบื้องนะครับก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ นะครับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญ ทองแดงนะครับลมดำ ทองแดงลมดำ ก็ ข้างล่างนะครับก็เขียนว่า พระครู เชษฐ คุณาจารย์นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น รุ่น นะครับขอ ส่องดูแป๊บหนึ่งครับ มองไม่ค่อยเห็น รุ่นเสริมทรัพย์นะครับ เสริมทรัพย์พ.ศ. 2537นะครับ วัดเกาะแก้วโกสุม อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไป นะครับ เหรียญต่อไปเหรียญนี้เป็น เหรียญอาร์มนะครับ พระเที่ยงนะครับ พระเที่ยง นะครับ วัดท่านา อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ด้านหลังก็จะเป็น รูปพระพุทธรูปนะครับข้างบนเขียนว่าที่ระลึกสร้างอุโบสถ มีอักขระยันต์นะครับ3จุดนะครับ ด้านข้าง นะด้านล่างแล้วก็อีกฝั่งนะครับ เหรียญอาร์ม เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไป เอาเป็น พระผงแล้วกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเป็นพระผง นะครับ ด้านนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ ต่อไปนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญ พระพุทธมงคล คู่เมืองพลนะครับ พระพุทธมงคลคู่เมืองพล ข้างหลังก็เขียนว่าที่ระลึกนะครับ ที่ระลึกแล้วก็มี พระรามนะครับ แล้วก็จะมีพญานาค ตัวนี้ก็จะเขียนว่า70นะครับ70 ปีเทศบาลเมืองพลเทศบาลเมืองเมืองพลนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ เนื้อว่าน นะครับ เป็นเนื้อว่านหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่เป็น เนื้อว่านหลวงปู่โต๊ะ มีว่านแล้วก็มี แร่เหล็กไหล นะครับ อีกฝั่งก็จะเป็น พระนะครับที่เป็น หลวงพ่อเกศรนะครับ พระองค์นี้เป็นหลวงพ่อเกศร นะครับ เป็นหลวงพ่อเกศรนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป เหรียญนี้เป็น หลวงปู่ทวดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน แล้วก็มีผงแร่นะครับ มีผงแร่อยู่ด้วย นะครับ ผงแร่อยู่ด้วย ด้านหลังนะครับก็เป็น หลวงพ่อ เขา น่าจะเป็นเขาตะ น่าจะเป็นเขาตะเครานะครับ หลวง พ่อวัดเขาตะเครานะครับ ต่อไปครับต่อไป คือเหรียญ หลวงปู่วรพจน์นะครับวิธานนะครับโดยลูกศิษย์ท่านนะเป็นผู้ปลุกเสกพระอาจารย์พันติโสนะครับ อาจารย์ พันติโสนะครับเป็นลูกศิษย์ท่านโดยตรงนะครับ โดยตรงจากท่านเป็นตอนนี้ท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับ อยู่ที่วัดจุมพลนะครับ เป็นผู้ปลุกเสกนะครับ รุ่นสร้าง มณฑป วัดจุมพลนะครับ อำเภอแวงน้อย <coughs> จังหวัดขอนแก่นนะครับ 2542น่าจะ2542ครับ หรือ2552ครับ2552นะครับเหรียญนี้ ก็ ถือว่า ใหญ่นะครับมีความใหญ่ นะครับใหญ่ นะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไป เหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญอาร์มนะครับก็เป็น หลวงพ่อวรพจน์วิธานนะครับ วงเล็บข้างล่างก็พันติโสนะครับเป็นลูกศิษย์ หลวงปู่วรพจน์นะครับหลวงปู่วรพจน์วิธานนะครับ ด้านหลัง ก็จะมีอักขระยันต์นะครับ ข้างล่างเขียนว่าสร้างรุ่นสร้างมณฑป นะครับวัดจุมพล อำเภอแวงน้อยนะครับ2552นะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไป เหรียญนี้ ก็เป็นหลวงพ่อคูณครับ เหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อคูณ เม็ดแตงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะ มีอักขระยันต์นะครับ แล้วก็จะมีตรงชื่อว่าที่ระลึกนะครับ พิพิธภัณฑ์ หลวงพ่อคูณนะครับปริสุทธโธ58นะครับ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา เหรียญต่อไปนะครับเป็น พระสมเด็จนะครับสมเด็จ ด้านหลังเป็นหลวง ปู่วรพจน์นะครับหลวงปู่วรพจน์ รุ่น จัดนาโลจัตตาโรนโมแตกนะครับรุ่นนี้ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ ผูกพัทธสีมานะครับ ของ อำเภอ น่าจะเป็นอำเภอน้ำพองนะครับจังหวัดขอนแก่น นะครับ เหรียญต่อไปนะครับอันนี้เป็นเหรียญพระสมเด็จนะครับ เนื้อผงแร่นะครับผงแร่ ผสมว่านนะครับ ผงแร่ผสมว่าน มีเม็ดแร่ระยิบระยับเลยนะครับ อยู่ในองค์ นะครับ นี่อีกรุ่นเหรียญหนึ่งนะครับเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อว่านผสมผงแร่นะครับ มีอยู่2เหรียญนะครับมี2เหรียญ เหรียญนี้น่าจะได้มาจากการทำบุญนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป อันนี้เป็นเหรียญ พระครูพิทักษ์ พระครูพิทักษ์ บรมธาตุนะครับ รุ่นหนึ่ง ผ่านนะครับพระครูผ่าน รุ่นเบิกเนตร นะครับ16 เมษายน 62นะ รุ่นเบิกเนตร ข้างหลังก็จะเป็น หลวงพ่อทันใจ นะครับ วัดบรมธาตุอำเภอ บ้านตากจังหวัดตากนะครับ <coughs> เหรียญต่อไปนะครับเป็น เหรียญ พระอาจารย์คูณปริสุทธโธนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นรุ่นสหกรณ์ด่านขุนทด2530นะครับ เป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็ หลวงพ่อมหาบุญทันนะครับ นี่วัดป่าสามัคคี นะครับ อันนี้ เป็นพระผงหยดน้ำนะครับ รูปรอห้า ด้านหลังเป็นพระแก้วมรกตนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ อันนี้นะครับเป็น พระเนื้อดินนะ เนื้อดิน พระพุทธเนื้อดิน อันนี้เป็น พระผงหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดข้างหลังเป็นยัน นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น พระผงนะครับหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับ ข้างหลังเป็น อักขระยันต์ ตัวหนังสือนูนนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือ อักขระยันต์ตัวนูน นะครับ แล้วก็จะมี เหรียญระฆังหลวงพ่อทบนะครับ เหรียญระฆังหลวงพ่อทบ รุ่นสร้างหอระฆังวัดพระบาทชนแดนนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ก็เป็น ครบรอบ86 ปีหลวงพ่อนวล อินทสาโล นะครับ วัดทรายคำอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ สมเด็จพระ อริยวงศาคตญาณนะครับ หรือ ข้างล่างนี้อ่านว่า นะครับเดี๋ยวขอดูสักครู่นะครับ น่าจะเป็นว่าอ่านว่าอัฏฐายีนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ น่าจะว่าอ่านว่าอัฏฐายี นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง ก็จะ เขียนว่า งานหล่อ พระ ประธานวัด จอมศรีอำเภอกุมภาวาจังหวัดอุดรนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ขอแนะนำนะครับพระเครื่องนะครับ รุ่นต่างๆวัดต่างๆนะครับทั้งพระเหรียญทั้งพระผงนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ถ้า เสียงเบาหรืออาจจะ อ่าน ฉายาหรือพูดผิดประการใดนะครับก็ ขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับช่วยกด ติดตามนะครับกดไลค์นะครับให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคิดว่า คลิปพวกนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ น่า เผยแพร่นะครับก็รบกวนกดแชร์นะครับ ด้วยก็จะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ